พื่อนผมพาชมสะเดาสองปีอ่ะ เนี่ยที่ผมเด็ดคราวที่แล้วไปเพื่อนเห็นปะ เนี่ยเหมือนเด็ดเด็ดนิดนึงโบราณเขาบอกอย่าให้เด็ดสั้นๆอ่ะมันก็แตกใหม่ก็ได้กินเรื่อยๆเพื่อนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเก็บไม่ได้กินละนี่ปลูกแค่ไม่กี่ต้นเองนะเพื่อนนี่มันออกยันโคนเลยนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยออกดอกยันโคนเลยเพื่อนดูดิ เออ พันธุ์นี้มันดีมากเนาะ นี่ เพื่อนลิงปิงเดี๋ยวเก็บลิงปิงไปกินที่บ้านดีกว่า ครับ เนี่ยปลูกปลูกหลุมเดียวกันเพื่อนดูดิ นี่ปลูกหลุมเดียวกันกับสะเดานะมีสะเดามะยม นะครับตะลิงปิงเนาะ เนี่ยหลุมเดียวกัน นะฮะ เนาะ เนี่ยสวนส้มโอสวนผมปลูกไม่ค่อยได้เพื่อนมันไม่ค่อยงามเห็นปะแต่ผมล้อมมานะ เนี่ยสะเดาเพื่อนเพื่อนดูเนี่ย เพื่อนดู มันงามมากเลยเพื่อนดูดิ เนี่ยออกดอกกินไม่ไหวนะแต่ต้นไม่ใหญ่มากนะเพราะต้นมันสองปีนะ เนี่ย กินไม่ไหวเพื่อน ปลูกง่ายๆเลยแล้วมัน มันไม่ได้แบบหงุดหงิดงี่เง่ากับเราด้วยอันนี้ก็เป็นต้นอ่ะชะมวงเนี่ยชะมวงก็ไป เปรี้ยวๆเพื่อนเคยกินไหมใบชะมวงอ่ะมันจะแบบเปรี้ยวฝาดๆนิดๆอร่อยนะ เป็นยานะเพื่อน เอาไปต้มใส่กระดูกหมูหรือว่าต้มขาหมูอะไรอร่อยมาก นะจะเป็นต้มแบบคล้ายๆต้มยำก็ได้หรือว่าจะต้มแบบกะทิก็ได้นะได้หมด นี่ก็ต้นสองปีเพื่อนดูดิโอ้โหสูงมากเลยนะ เนี่ย แล้วใบมันแบบ มันเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบเพื่อนเหมาะกับปลูกในบ้านตามบ้านมากเลยนะคือเป็นไม้ประดับก็ได้อะ เออเป็นไม้ประดับก็ได้นะ สวยกินได้เออเพื่อนคิดดูดิร่มรื่นด้วยนะครับ เนี่ยสองปีเนี่ยผมว่าจะตอนกิ่งขยาย เอาไปปลูกรอบๆบ้านนะครับ นะเดี๋ยวผมจะจะสร้างบ้านตรงนี้นะครับอีกอีกห้าปีเนาะ อันนั้นเป็นพื้นที่ที่ผมทำสูงไว้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะปลูกบ้านนะครับ เป็นบ้านสวนแล้วครับผม